สุขสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนจะสบายดียามค่ำๆพี่น้องเบิ่งไหม สายรุ่งคืองามแท้จ้ะ สบายดียามค่ำๆสบายดีบนเถียงไห้เถียงนาเถียงนาอ้ายใหญ่พี่น้อง นางกำลังสิออกมาใส่เบ็ดกบจ้าพี่น้องสายรุ่งคืองามแท้ นี่จ้างามแท้งามว่า สีสวนสดใสท่าพี่น้อง พี่น้องใส่เบ็ดกบก็บ่ได้ใส่ไก่ดอกมาใส่ข้างๆสวนมันนางใหญ่พี่น้อง เบิ่งแหน่ฝนตกห่ำหมักทดินนางหลายภูนองอยู่พี่น้อง นี่ ฝนตกห่ำมันหลายมันคือแตกยอดใหม่บ่ บัดดีมากมันกา ฟูดินอยู่คลุคลาดอยู่ แล้วก็มันสำปะหลังที่กำลังสวยงามจ้ะพี่น้องงามอีหลี สวนนี่แหละจะได้ผลผลิตดีเพราะมันบ่ล่มพี่น้องแหละกะต้นมันก็แบบว่ากำลังดีกำลังงามนะพี่น้อง แล้วก็เป็นขี้ดินทรายพร้อมเป็นตาหัวมันเดินง่ายแท้ พี่น้องจ๋า หลังปีใหม่มากลมันซอยนางเนี่ยเด้อจ้าพี่น้องรับสมัครคนกลมันซอย มันเลยมันนาง ซ้ำสีงามพี่น้องเอ้ย ปีที่แล้วเอ้ยปลูกนั่นแครอทแครอทปีนี้นางปลูกสุดฤทธิ์จ้า พอลล่าปลูกเสียอย่างอะไรจะไม่สวย พี่น้องเบิ้ง งามขนาดอันนี้นะ เหมาะสมมันสวนของนะมันงามโพดแล้วมันก็ล่มพี่น้องบ่เป็นตาได้ผลผลิตแต่สวนนี่นะสำหรับมันสามเดือนนะถือว่า กำลังดีนี่พี่น้อง กำลังเพียงหัวกำลังดีแล้วก็ลำต้นก็สมบูรณ์ลำต้นก็ใหญ่ แล้วก็เป็นดินทรายพร้อมเป็นตาหัวมันมันสิเดินดีเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ได้เขากับบุบี้ยาก็มาใส่เบ็ดกบจ้ะพี่น้อง ใส่เบ็ดกบกับน้องทรายหลา น้องทรายหลา นี่จ้ะพี่น้อง ถือว่าสวยงามแล้วก็ พอดีพอจบพองามสำหรับมันสามเดือนเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่งามเกินไปแล้วก็บ่ล่มคือมันสวนของ แต่นางก็ก้นหัวมันเบิ่งแหละแหละนางขวดเบิ่งแหละก็คือ ใหญ่แล้วหัวมันนะพี่น้อง ซ้ำแขนแหละ หัวใหญ่ซ้ำแขนแล้วมันสามเดือนก็ได้พี่น้องเอ้ย สัปดาห์จะได้ผลผลิตปีหน้านะ ได้ขายมันได้จักหาหกหมื่นก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ ภาวนา สี่หาหมื่นก็ได้มัน ประมาณหกไร่ ภาวนามันเป็นราคาเด้อพี่น้องเด้อ ในสวนมันนานะผู้สุดเล่ง กำลังเสมอต้นเสมอปลายเป็นตาได้ผลผลิตดีอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่า เป็นต้นมันสมบูรณ์ต้นใหญ่ ลำต้นใหญ่แล้วก็บ่สูงเกินไป มันก็เหมาะสมสำหรับต้นมันสามเดือน ไก่มันไก่อะนะมันขวัดกินมันได้ล่ะ เออไก่ขวงเนาะ ขวัดกินหัวมันใด ไก่พี่นางนี่โอ้ย นี่พี่น้อง โอ้ย สะบัดขวงแทะ เออ นึกว่าไก่มันสะละคู่มันเห็นจังมันสะต่อกินมัน พี่น้องจ๋ามื้อนี้กับบ่มีหยังหลาย หลังจากไปหาจิรอแล้วก็ไปใส่เบ็ดป่ามาเฮากะสิมาใส่เบ็ดกบต่อเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เสยบ่เป็นนะจ้า หาอยู่หากินตลอดเวลาและตลอดกาล พี่น้องจ๋าเสียงกบเสียงเขียด พี่น้องจ๋าเฮากะสิใส่เลาะตามห้องหน้าเฮาแหละพี่น้อง หน้าอ้ายหน้านางอยู่ฝั่งนั้น ก็ข้างๆสวนมันนี่แหละโอ้ยมันนางสะบัดงามพี่น้อง มันนึกบ่ฝันว่ามันสวนนี่สิงามผลเป็นดินทรายบ่แม่นดินดำคือดินของพี่น้อง คือว่านางดูแลดีเนาะ นางก็ ปลูกได้ ประมาณ สองเดือนครึ่งนางก็มาใส่ปุ๋ย แล้วก็ถอนหญ้า มันนี่ถ้าเขาถอนหญ้าทันนี่พี่น้องมันก็ขึ้นได้ คือมันอ้ายนะฮะก็ถอน ยังบ่ขึ้นซ้ำ กำลังใส่เบ็ดจ้า วิธีการใส่เบ็ดพี่น้องก็ลูบลูบลูบแล้วก็เสียบไส้เดือนลงไปจ้ะ ก็เสียบเบ็ดเห็ดหยังพี่ดัง เห็ดหยัง กินแกงหน่อไม้อีกแล้วจะเป็นเราประหยัด กำลังเสียบใส่เดือนอยู่พี่น้อง ใส่เดือนก็เป็นใส่ขะเดือนกรอบนะจ๊ะ แล้วก็สีรูปรูปเนี่ยจักหน่อยพี่น้องรูปมันเป็นแปน แล้วก็สิเสียบเบ็ดอ้ายเพิ่นไปใส่เบ็ดฟังพูดว่า อ้ายเพิ่นบอกสูบบัดใส่เบ็ดกลัวสิใส่เพิ่นว่า เพิ่นว่าโอ้ข่อยสิใส่แล้วข่อยใส่ก่อนเอายาวไว้ใส่เบ็ดอยู่พู แล้วแล้วเสียหยามันนะ
แล้วแต่เฮิงก็ได้
ใส่ปุ๋ยพร้อม
จะใส่ปุ๋ยและแถมยังไม่ได้ใส่
บ่ฟ้าวใส่มันสิขึ้นบ่ทัน
ยังบ่ทันละใส่
บ่ได้ใส่เบิดนี่นะ
ใส่แล้วแถวนั่นน่ะมันบ่งาม
มันบ่ทันได้กินปุ๋ย ปลูกมันจักร้อยไร่นี่ไถหน้าน้อยปลูกเบิดนี่ พี่ดอกเอ้ยมันนางสะปักงามเทนางหักกลับมาเบิ่งเลยมันสวนของนะ เออมันสวนแคมทางนะ มันสิบ่สูงคือมันสวนของมันกะ สมบูรณ์สำหรับมันสามเดือนพี่ดอกเอ้ยหัวก็ออกเลยที่ดินแตกหมดเลย หักกับเพียง หัวนางจ้างามแท้งามว่างามโพดงามโพพี่น้องเอ๋ย ขอให้ผลผลิตเยอะๆนะจ๊ะ กำลังมาเลาะใส่เบ็ดกันอยู่มันอยู่ขอบสวนมันก็เลยถ่ายสวนมันให้เบิ่งนำพี่น้องเพราะว่า มันเขียวงามอุ้มทุ่มก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งความเขียวงามของ สวนมันสำปะหลังนางจ้า ปลูกพี่น้องปลูกพอได้ขายพอได้เงินใส่ ในครัวเรือนปีหนึ่งได้สี่หาหมื่นกับ กุ้มปีได้พี่น้องสำหรับการใช้จ่ายซื้อปลาแดกแป้งนัวซื้ออย่างนะ ดีก็อยู่ซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ ปีหน้านะว่าสิปลูกหลายก็ดีอีก ปีหน้านะสิปลูกหลายก็ดีแต่ว่าตรง ป้าลำต้นมันใหญ่ๆ พี่น้องจ้าวันนี้กับบ่มีหยังหลายพาพี่น้องมาใส่เบ็ดกบอีกแล้วจ้า นางอยากกินต้มส้มกบใส่ใบส้มกบพี่น้องเอ๋ย กบหน่อยต้มส้มคือสีแสบสีอย่างเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมาใส่เบ็ดแล้วก็มาแรงตั้งมารุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องว่า สิได้หลายบ่กบสิหมานบ่เพราะว่า หน้าทงนี่กบสิหลายบ่เพราะใส่เบ็ดเขาก็ใส่เปลี่ยนทงหน้าไปเรื่อยๆพี่น้อง มันสิหลายคือธงที่นางเคยใส่ผ่านมาบ่จ้า พี่น้องเอ๋ย อันนี้ก็เป็นไหนาของอ้ายนางเอง ส่วนนานางก็อยู่ริมพุ้น เป็นนาทงน้อยพี่น้องมันเป็นนาทงใหญ่ นาทุ่งใหญ่ แต่ว่าที่ดินของนางเองน่ะยังเป็นป่าอยู่พี่น้อง ที่ดินของนางเองเลยอ่ะยังเป็นป่าอยู่ ปีหน้านางว่าสิเถิกปลูกมัน สิดุดปลูกมันให้มันเบิดที่ดินรถพี่น้องหลายไร่อยู่เด้ซ้ำสิปลูกเมื่อยอยู่ดอก มันเป็นเฮกตาร์พะล่ะ ฮะ เฮกตาร์กว่าผมจะ พูดหนึ่งพูดหนึ่งนะ
เออ
พี่น้อง นานางของนางเอประมาณเฮกตาร์สองเฮกตาร์พะพี่น้องนางว่านางสิไถปลูกมันปีหน้า อันนี้ก็คือการใส่เบ็ดพี่น้องเอ๋ยมาใส่เบ็ดกับน้องใส่ละ ป่ามัน พี่น้อง อันนี้กาสิเป็นที่ดินที่เป็นที่ดินแคมถนนเป็นที่ดินของนางเองก็สิอยู่บ่อนนี่อยู่ตรงป่ามันนี่แหละพี่น้อง หลังจากก้นมันเสร็จนางมีโปรแกรมว่าสิถมดินไว้ เพื่อเมื่อภายภาคหน้ามีเงินนางก็จะได้ปลุกกระท่อมน้อยเนาะพี่น้องปลุกเฮือน มีหลายกระปุกใหญ่มีหน่อยกระปุกน้อยเนาะพี่น้องเนาะเห็ดบ้าน สวนกาบกว้างปานใดดอกพี่น้อง หน้ากว้างกาทางหน้าทางกว้างแปดสิบเมตรเด้อเนาะล่ะเนาะ แปดสิบพอคนละสี่ แล้วกาจากหน้าทางเข้ามาในนี่กา ลึกห้าสิบเมตรพี่น้อง กะกว้างพอสมควรก็จะได้เห็ดเทือนหลายหลังอยู่ดอก เฮ็ดเทือได้ซอกสามหลังพุ่นแล้ว เฮ็ดบ้านสวนได้สบายใจเลยจ้ะพี่น้อง เป็นที่ดินของนางเองจ้า นางก็มีที่ให้ที่ดินหลายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย พอจะได้มีให้ลูกให้เต้าภายภาคหน้าดอกให้หลาน เฮ็ดไว้ให้หลานพี่น้องเอ้ยอีหยังก็ได้ ให้น้องให้หลานนี่แล้ว เมื่อใดกะเฮาบ่อยู่ก็พอจะให้เขามีบ่อนทำมาหากิน โอ้ย กระเทยรื่นจ้า
น้ำประกาศว่าน้ำงาม
พี่น้องการใส่เบ็ดกบ นี่ละจ้าใส่เดือนกะสิหอยต้องตอนอยู่จังซี่ล่ะพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันว่าตอนแรงตอนมายามสิได้บ่จ้า พี่น้องอย่ารำคาญนะเดี๋ยวนั้นคือเว้าเป็นแท้บ่ กระถ่ายซื่อๆบ่เว้ามันก็บ่ม่วนเลยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เบ็ดนำกันเด้อจ้าพี่น้องก็บ่ได้ใส่หลายปานใดดอกห้าสิบหลัง
น่าจะแนวนี้เด้อ
ป้าข้าวยังก็ละ
เยี่ยม
อีเตี้ยมุมตั้งงามเนาะข้าวอีเตี้ยมุมนะ ขนาดของพี่นางนาโนนยังก่อห้าวอีหยังนี่ พี่น้องอันนี้คือพันธุ์ข้าวอีเตี้ยมุมแต่มันก็บ่ได้เตี้ยใดแต่ว่า มันแตกกองามดีเนี่ยพี่น้อง แนมบ่เห็นพื้นดินเลยหน้าดำนะพี่น้องงามแท้งามว่า พี่หน้าขอขอแนวเพิ่นเด้อล่ะ ข้าวอีเตี้ยมุม งามแท้อีหลี พี่น้องเอ๋ยการใส่เบ็ดเมื่อตอนใส่ก็สิบ่ตื่นเต้นคือตอนยามดอกจ้าพี่น้องจ๋าแต่ก็จังไดก็ได้เห็นธรรมชาติที่เขียวงามพี่น้องเนาะ ก็ได้ถ่ายเบิ่งธรรมชาติที่เขียวงามให้เบิ่งเด้อจ้า มื้อนี้นางกระสวนน้องมาใส่เบ็ดกบเพราะนางบอกว่านางอยากกินต้มส้มกบหน่อย ที่จริงกระสวนหลายมื้อแหละแต่ว่ามัน ฝนตกเลยบ่ได้มาแต่มื้อนี้ฝนบ่ตกมันร้อนก็เลยมาฝนตก กบมันสิบ่กินเบ็ดเด้อพี่น้อง พี่น้องจ้ามาใส่เบ็ดกบนำกันเด้อจ้า นี่ล่ะจ้าพี่น้องวิธีการใส่เบ็ดกบพี่น้อง แล้วก็มาลุ้นนำกันว่าเฮาสิได้บ่ ขอให้ได้เป็นหลายมันมานเนาะพี่น้องเนาะมานมานจะได้กบได้เขียดไปต้มส้มอันนี้คือข้าวหน้าอ้ายกับบ่ค่อยงามปานใด แต่ว่าข้าวพระเจ้าขีดพันธุ์อีเตียมุมนะงามงามพี่น้อง เย็นเพียงไหน อยู่ดีๆสุดตรงไม่น่าเสียใจ อยู่อยู่ไป พลาดผิดไม่น่าเศร้าซึม ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันเมาโซเซ ขนาดของอ้ายยังงามในข่าวไอเตี้ยหมุมเพื่อกันนี่แหละ เด้
เออของเรา
เอองามอีหลี ถ้าบ่งามแต่ปีหน้าเอาพันธุ์มาใส่ นาบักอ้าย
เงินจากหมื่นห้าหมื่น
ป้ามันตั้งมันงามอย่างนี้เข่าอันนี้นะ
ใบมันสั้น
นัดอ้ายแล้วบ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยหลายได้
ใบหน้ามัน
พอแดงประหยัดปุ๋ยอยู่
ต้นมันสั้น ว่าต้นมันสั้นครับ
เนาะ เบิ่งแหน่พี่น้องข่อยใส่เบิ่งข้าวพันธุ์อีเตียหมูอันนี้คือหน้าอ้ายข่อย มันสับปักงามแถเบาะปีหน้านางจะเอาพันธุ์ได้นี่ เบิ่งเด้ งามโพดงามโพข้าวหน้าดำเนาะพี่น้องคือว่าเลย แต่ว่าข้าวพันธุ์นี่ตั้งงามอย่างลีปีหน้าเอาแล้วสู้เอาจากสองทอ เขียวบ่พี่น้องเขียวบ่ธรรมศาสตร์เขียวบ่จ้า สองพี่น้องพักกันมาใส่เบ็ดกบพี่น้อง พี่น้องได้ยินเสียงกบเสียงเขียดป่ะจ๊ะ เพราะว่าเริ่มค่ำก็เริ่มมีเสียงกบเสียงเขียด อยากเย็นเพียงไหน
ต้นมันแข็ง
อยู่ดีๆสุดตรงไม่น่าเสียใจ เที่ยวอยู่ไป พลาดผิด ไม่น่าเศร้าซึม
ขายดีเลยตัวขาย บ่
ฮะ
ตัวขายของดีอ่ะ
จักแล้ว ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง
เห็นโทรมาเป็น อันนี้โทรมาเป็น
วันวันเมาโซเซ
เฮ้ยเจ้า
ก็โทรมานั่นแหละโทรมาโทรมากับบ่ทันได้ไปขายยังไอ้ อันนั้นยังไปขายอยู่ เขายังสอนอยู่ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไร้กา เปรียบชีวิต คนดังดังคืนน้ำในทะเล บางครั้งกบไม่ได้ข่าวแล้วนะ บางครั้งลง ดวงดี ดวงอับ ช่างมัน จำเจ้าลิขิตไว้ให้เป็น สามสิบลิขิตฟ้า เจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ อีกจักสองสามมือเฮ็ดออกละแม่น้องพี่น้องพอจะได้ไปหาเฮ็ด เพราะว่ามันเริ่มฮ้อนเริ่มอ้าวแล้วเมื่อกี้ฝนตกแฉะเกินไป มันก็เลยบ่ออกพี่น้องเอ๋ยบ้านนานบ่อึดเฮ็ดดอกเดี๋ยวเฮ็ดสมปีเฮ็ดก่อเฮ็ดดินเฮ็ดข่า เฮ็ดนาแลเฮ็ดนามองบ่อึดพี่น้องสามสิกิน ป้าเข่านะงามเอหลีเข่าพี่นางนะ สามเพิ่นสิได้เข่าในปีนี้นะ พี่น้องเอ๋ย จังไดกา ใส่เบ็ดกับสิเบิดอะไรเหลือบอกกี่หลัง ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี้นะเนาะบรรยากาศบนทงไฮทงหน้าพี่น้อง จังใดก็ขอบคุณสุคูสุคนที่ให้กำลังใจขอบคุณสุคูสุคนที่ คอมเมนต์พี่น้องเอ๋ยขอบคุณหลายๆเด้อคอมเมนต์เด้อจ้า เดี๋ยวนางสิไปไล่ตอบดอกจ้าแต่เมื่อวานนางมาว่างแล้วบ่ได้ตอบของเช้าตื่นมากะไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดไฟถนน เมื่ออื่นก็สิได้ไปเฮ็ดไฟถนนน้ำเพิ่นไปเบิ่งน้ำเพิ่นพี่น้อง จะได้ก็ขอบคุณสุขุสุคนเด้อจ้าขอบคุณเอื้อยใหญ่ใจดีเอื้อยไข่แก้วที่มอบแสงสว่างให้กับ ถนนหมู่บ้านของนาง แล้วก็ขอบคุณสุขุสุคนหลายๆคนนั่นแหละจ้าพี่น้องขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปพี่นางขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะจ้าขอบคุณอมรากากีขอบคุณบ่าวหมีจ้ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องปลอดภัยจากโรคโควิดเด้อจ้า สบายดีจ้า
สบายดีพี่น้อง
งามดีเข่าเลยโพดโพ ไป
เหยียบ